่าสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักสำหรับวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของของโพลิทัดต,ตามเดิมมีความรู้ว่าเมื่อท่านท้าทศรสได้มีคำสั่งให้มันดาณนนทั้งหลายแสดงการต่างๆตามที่กล่าวแล้วในตอนต้นวันนี้ก็จะขอต่อไปเลยเพื่อไม่มีการซ้ำซาก อันดาผู้น่าจะนากันเข้าไปในเมืองพาราณสีแล้วก็ปฏิบัติตามรับสั่งไม่เบียเดเบียนมนุษย์และคนใดเลยแต่ก็แพ่พันพานทั่วไปพวกสตรีก็เห็นฝู่นมากแพร่พันพานก็พากันหายใจฟุกฟ้าใจหายใจความไปตามตาม,ตามกัน ก็พากันร้องหวีดหวาดสนุงเดือดร้อนทั่วไปทั้งเมืองแล้วก็พากันไปไประชุมร้องทุกทูลให้พระราชาพระยทานทิดากับพยานาะคในตอนนี้ลูกหลานฟังไปแล้วอาจจะคิดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นตามที่หลวงปู่เคยบอกว่านม่สมะกระนังเสะโย ก่อนที่จะทำอะไรนะใครควรพิจรารณาเสีก่อนความจริงลูกของพระราชาทั้งสองพระองค์คือเตา่าแต่ว่าคนทุกคนทําไมจึงไม่รู้จักว่าเต่านะั้นมันเป็นสัตว์ที่มีพิษหรือไม่มีพิษจึงไปคิดประทุษร้ายก่ับเต่าอย่างนั้นชี้ว่าการทํางานทุกอย่างขาดการพินิษพิจรารณา ขายการไข้ครวนที่นี่เป็นอย่างนั้นความจริงเต่าเพียงแค่ไปปล่อยแล้วก็หมดเรื่องกันไปที่มันเข้าไปอยู่ในบอกเพราะมันไม่รู้จะไปทาไหนนี่นะครับว่าเราจะคิดว่าคนทุกคนที่เราเห็นว่าเขามีรูปร่างผอมกระล่องกระแร่งหน้าตาเซ่อซา ดีว่าคนนี้จะไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแล้วก็หาทางแกล้งอย่าลืมว่าพระสุโบรานที่กล่าวว่าถ้าไม้ล้มแล้วจงข้ามถ้าหากว่าคนล้มจงอย่าข้ามเป็นคว่าเป็นว่าจงอย่าประมาทนะบุคคลที่คิดว่าเขาจะไม่เป็นเวรเป็นภัย การกระทำทุกอย่างนั้นดับแรกเราทําอย่างเป็นมิตรไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเหลือวิสัยจริงๆนั่นคงคงก็จัดการไปตามหน้าที่แต่วิธีที่จะจัด,จดการก็ครจะใช้ปัญญานี่เพราะเจ้าเต่า,ตามันเจ็บใหญ่ที่ทํากบมันอย่างนั้นคิดจะฆ่ามันให้ตายวิื่หาทางก่นแกล้งให้เกิดความเดือดร้อนเรื่องนี้เขางบรรดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็ยังคิด คิดแล้วก็พิจารณาใช้ปัญญายท่องแท้ทั้งกิริยาที่เราควรจะทำและการที่เราจะควรจะทำกับใครว่าควรจะทำสถานใดต้องใช้ปัญญายพิจารณาก่อนไม่ใช่แต่ว่าเพียงไปชมุมที่ประชุมลงมติว่าอย่างไงก็เอาอย่างนั้นดูคนที่เข้ามาประชุมเสียก่อนว่าเป็นคนดีแลอเป็นคนเลวดูเจตนาเป็นสำคัญ ถ้าตอไปนี้ก็คุยกันไปก่อนส่วนบรรดานาก,กนมามนกทั้งสี่ที่เป็นทูตนั้นก็ได้ตรงไปยังพระราชวังของพระเจ้าพารานสีนี่ก็ไม่กันบรรดาคนที่เราสั่งไปใช้เกี่ยวกกิจการนะดูนาสีตนนี่ความจริงพระราชาญทางพารานสีพูดไปนิดหน่อย ว่าคนกับงูจะเป็นผัวเป็นเมียกันได้ยังไงเป็นคนละเหล่าคนละตระกูลแต่เจ้าคนนี้ก็ไปต่อเติมส่งสเสริมเพราะในการรับรยายงานของคนต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วยรับฟังแล้วก็ต้องสอบสวนไต่สวนไม่ใช่รับฟังแล้วก็เชื่ออย่างท้าทศรสในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าจะบกพร่องในสติสัมปชัญญะแตะการพิจารณาอยู่มาก มันก็ไม่ดีเหมือนกันรวมความไม่จุดนี้เราพบจุดที่ไม่ดียงอย่าเอาว่าเป็นครูแต่ว่าจําไว้เป็นเครื่องละเมื่อทูเจ้าสีตรงไปเพื่อจะวังเขาพระเจ้าพาราณสีแล้วก็ตรงก็ห้องที่บรรทมของเขาเข้าไปในห้องพระบรรทมแผ่พังพานทำกิริยาเหมือนจะฉกประเสียงเขาพระเจ้าพารานสี ซึ่งขณะนั้นกำลังยังบรรทมอยู่เมื่อพระองค์ได้สดับเสียงร่ำร้องทุกข์ขุมบรดาชาวนครและพระราชยัะพระชายาซ้ำดังได้ยินเสียงขู่คำรามของนากมานบอีกตั้งท่าสีน่นันด้วยยังได้ตัดสินประไทยขึ้นว่าเรายอมยกนางสมุทรชายแก่เท้าวทศรถแล้ว ลัดดังนี้สี่ครั้งผู้น้าท่านหลายได้ฟังดังนั้นก็าพากันถอยห่างออกจากพระนครไปประมาณร้อยเซนและยังได้ดนิมิตเมืองขึ้นเมืองหนึ่งงามริรการปานบัึ่งเทพรพะนครเพื่อส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าพาราณสี เป็นการเตือนให้ส่งพระราชินดามาไวๆไว้เจ้าพาราณสีรับบรรณาการนะทัดว่าก็ขอให้ท่านจงกลับไปก่อนเราจ,จะมอบราชเาจมอบราชธินดาให้หมัดพาไปส่งมาท่านบรรดาผู้น้าควากำเไปแลจะได้ตัดรียกราชธินดาขึ้นมาบนพระศาชั้นบน ชี้พระหัตให้ดูทางหน้าต่างพร้องก็ตรัสว่าลูกรักจงดูนครนั้นเจ้าจะได้เป็นมเหสีข้าพรราชาผู้เรองนครนั้นเมืองนั้นก็อยู่ไม่ไกลนักเมื่อคิดถึงกันก็พอจะไปหาม,มาสู่กันได้เมื่อทรงตัดให้พระราชินดาเข้าว่าไทยดีแล้วนี่ทรงมอบให้อมาตพาไปสง่ง ไพื่รับการต้อนรับเย่าวสงเกติไื่อรับพระราชทานรางวัลกลับมาเป็นมากความจริงเกิดเป็นผู้หญิงลูกของพระราชานี่ก็ลำบากจะเลือกคนรักเลือกคนรักอย่างคนธรรมดานี่ก็เป็นไปไม่ได้พราะเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองในลูหลานที่รักมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอน,นว่านางน,นาครวีกาทั้งหลายก็แปลงเป็นมนุษย์เหมือนเป็นนางบำเรอว่ารอมพระราชธิดาอยู่เป็นมากป่ายนางสงุทิชาพอบรรทมลงเหนือที่นอนอมบินทิตถูกทิพสัมภัยเข้าก็หลับทันทีท้าวทศรถินิพาอุ่มนางหายไปพร้อมกับนาบริษัททั้งปวง เป,ปรายกฏยังหน้ากวีพบทันทีไม่กันพอว่านาสมุทชาตื่นขึ้นเห็นหน้ากวีพบเส่งล้นแล้วจตเป็นของทิศมีประสาทประดับประดาวิได้แ้วแหวนเงินทองพร้อมทท่าสวนน่ะแล้ก็สระมีทั้งสวนมีทท้งสวนแล้วก็มีทั้งสระ,ท,สะท่านบอกว่าไม่งามเหมือนเทพมณีคร ขุนเนตัดถามเหล่านางสุรานางบำเรยว,ว่าเมืองนี้เป็นเมืองของใครนางบำเรยคือหญิงรับใช้ทั้งหลายแล้วนั้นยิงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าเมืองนี้เป็นเพ่มเมืองพระราชาพระราชสวามีของพระแม่เจ้าพระยาค่าะตรีที่มีบุญน้อยหาได้สมบัติเช่นนี้ไม่พระแม่เจ้าเป็นผู้มีบุญมากที่สุดแล้ว บรรดานาสงสนมกำนันทังหลายตอบภายเท่าทุสรดได้ออกประกาทั่วหนาว้าขรงพี่พบว,ว่าอย่าให้นาคตนใดสนแสดงเพศปิงงูให้ปรากฏเปอันขาดดังนั้นนาคพ,พว่พบนาคทั้งหลายที่ในกลายสแสดงตนกอไม่มีใครกล้าจะสแสดงตนปิงงูให้ปรากฏ นาสุตชาราชเทวีก็ทรงร่วมสสนิหหากับท้าทุสรถอยู่ในนาคก็ไปพบด้วยความอภิรม์สมณะตลอดมามีลูกหลานทั้งหลายก็ย,ย่สงสัยว่านาคนี่เป็นคนได้ยังไงในความจริงนาคไี่แบ่งเป็นสองประเภทนาคที่เป็นสัตว์เนิรชาญจริงๆในะประเภทหนึ่ง มากที่มีสมรรถภาพคือมีความดีคล้ายเทวดานี่ประเทศหนึ่งตัวอย่างท่านเอกดปฏนาคราชสมัยก่อนท่านบวชเป็นพระจำบรรษาอายุถึงสองหมื่นปีเวลาบวชไ้สองหมื่นปีนปคนสมัยนั้นอายุแปดหมื่นปีได้ทำความดีนะั้นไม่ศาสนาไวมากแต่บ่ไามา่ได้เป็นพระอริยเจ้า เจริญกรรมฐา,านอยู่ในปา่าใกล้ชายทะเลในภูเขาวันหนึ่งเรือสมเภาเล่นมาช้าๆท่านอาบน้ำอยู่ก็โผล่ไปเกาะตะไคร่น้ำต่ไครน้ำหลุดปรากฏว่าท่านเป็นอมตะปาจิตตีเพื่อไสยความดีที่จเจริญเจริญสมณธรรมตายแล้วควรจะตายเป็นเทวดาห,หรือว่าเป็นพรหมแต่ถ้าว่าไม่ได้สแสดงอมตะ กรรมนี้บันดาลให้ไปเกิดเป็นพยานนาคแต่ว่ามีที่ประสมบัติเหมือนเทวดาสามารถจะแปลงเป็นคนก็ได้เช่นเดียวกับทาทุสรสเรื่องราวนี้มีปรากฏในพระพุทธศาสนาแต่ว่าลูกหลานมีความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ก็จงพยายามศึกษาความรู้ในพรษศาสนาคือว่าจงอย่าศึกษาเฉพาะหนังสือใช้วิธีปฏิบัติให้ได้มนโนมยิทธิคือมีธิทางใจสามารถจะท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมก็ได้ไปนิพพานก็นได้ไปนรกก็ได้ไปมากากบิภพก็ได้อย่างนี้เราจะเห็นชัด เพราะว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระสงต์สวัสดิสภาคให้ไว้ไม่ใช่สอนประเพททรสมเด็จแต่ว่าทุกคนธรรมโนวิธีได้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์พิสูจน์พั์ใต้ลินอะไรมันมีอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นหมดต้องการเห็นคนทั้งโลกทำอะไรกันอยู่เราก็สามารถทำได้ ใครทาดีทําชั่วอยู่ที่ไหนเราอยากจะรู้เมื่อไรแล้วก็ทําได้ใครเขาดา่าเขาชมกันไว้เรากี่หลายร้อยปีมาแล้วก็ตามต้องการจะรู้เราก็รู้ได้อันนี้เป็นความรู้ทางพุทธศาสนาถ้าลูกหลานสงสัยก็ควรจะศึกษาแต่ว่าอย่าลืมว่าความรู้ทางพุทธศาสนาต้องใช้กำลังใจใหญ่กว่าเรื่องอื่น เันั้นเราศึกษาทางนี้จงอย่าใช้วัตถุและจงอย่าคิดว่าระบบพระพุทธศาสนาเหมือนกับวิทยาศาสตร์เป็นเพียงแค่เปรียบเทียบเทียบเพียงเทียบเคียงกันได้เท่านั้นวิทยาศาสตร์เป็นด้านของวัตถุพระพุทธศาสนาเป็นด้านนามธรรมนามธรรมถ้าทุกคนมีวิทยาอุตสาหะเอาจริงเอาจังทุกคนทําได้จริง ต่อไปขบัรดาลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไปต่อมาเมื่อนาสมุทัยชามีพระราชโอรสกับท้าทศรสสี่พระองค์คือท่านสุทัศนะหนึ่งท,ท่านทัตตะหนึ่งท่านสุโภคะหนึ่งท่านอริธาหนึ่ง อยูมาวันหนึ่งพรรณานักเล็กๆบริวารกรสซิบบอกอริตาว่ามรรดาของเจ้านะ่ะไม่ใช่น,นาคหรอกอริ t ากุมารยังทดลองดูว่าวันหนึ่งขณะกินนมอยู่ก็น,นิรมิตกายให้เป็นงูเอาหางเยอาหางเขาเ้าไปขูดถูทับายของมารดา เพนางสมุทรชัยอาริธะเป็นงูก็ตกใจร้องกรีดปัดตกลงไบกับพื้นมืเอเอนเล็บคุ้นางประจิกเอาตาของอริธาแตกโลหิตไหลท้าทสรสได้ยินเสียงยินถามว่าร้องทำไมพอรู้ว่าอาริธาทำนางนั้นก็โขคำรามแล้วก็สัง่งเอาไวประหารชีวิตเสียทันที พานาสมุติชายังคงรักบุตรของตนอยู่จึงทูลขอโทษว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมแก้วตาบุตรของหม่อมฉันประทุคือแตกไปแล้วก็ขอได้โปรดประทานอภัยโทษได้เถิด <c oughs> ถ้าทศรสยอมยกโทษให้นา <c oughs> นาสมุติชาเทวีเจ้านี้ทราบว่าทราบนัดตนวันนั้นบิดนมาว่า ในที่ตนอยู่ที่นี้เป็นหน้าขวิพวกแต่ก็ไม่เป็นไรพอมีลูกทั้งสี่คนแล้วก็เลิกกลัวกันได้แล้วต่อมาท้าทศรสไปแบ่งสมบัติให้แกพระราชโอรสทั้งสี่เท่าเท่ากันโดยต่างคนต่างปกครองอยู่คนละเขตบุตรทั้งสามนอกจากนั้นท่านทัพตะ ย่อมพากันมาเฝ้าพระราชวิดาพระราชมารดาเดือนละครั้งชวนทัตตะมาเยี่ยมทุกครึ่งเดือนคนอื่นเขามาเดือนละหนแต่ว่าท่านทัตตะเนี่ยมาครึ่งเดือนมาหนึ่งครั้งทั้งได้ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในเนืงเองแล้วก็ยังขึ้นไปเฝ้าท้าววิรุณปักมหาราชกับพระราชวิดาเสมอเสมอ ปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักของท้าววิรุณปักมหาราชที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้ท่านทัตตะช่วยแก้ไขด้วยเนพะราะว่ามีความฉลาดมีความสามารถพิเศษสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดีเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเทวดาซึ่งไม่มีใครแก้ไขได้ท่านทัตตะกุมารก็ได้ ถูกเชิญให้ขึ้นไปนั่งบนลังช่วยแก้ปัญหานั้นไม่ไดีสุดเท้าสกระเทวราชก็คือพระอินท์เห็นว่านันทัตตะเป็นผู้มีความพรีชาสามารถยอดเยี่ยมจึงเป็นไดพระราชทานนามให้ใหม่ทือว่าให้เป็นเกียรติรีกว่าภูริทัต แปลว่าท่านทัตตะผู้เรืองปัญญาใช่ไหมปูริทัตที่ความจริงเดิมที่เรียกชื่อว่าทัตตะไปอินเข้าความจริงทาหายเข้าไปอินจะมีอยู่สี่กองทัพกองทัพที่หนึ่งคือท่าทศรสกองทัพที่สองก็ทาวิรุณหกกองทัพที่สามเท่ารุนปัก กองทัพที่สี่คือาเวสุวรรถ้าสงสัยเรื่องนี้ก็ไม่ตอบแล้วก็มีบางท่านเขาบอกเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงขอบรรดาลูกหลานชายและหญิงจงใช้กำลังปัญญาของพวกเธอและจงฝึกฝนความรู้ในด้านศาส,สนาอย่าใช้แต่อ่านตำรายอย่างเดียว ดูตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ในเขาม่นได้อ่านตำราอย่างเดียวเขาวิสูตรเขาทดลองเขาฝึกหัด,ขดเขาก็ทําทกันทําจริงทําจังิงในการค้นควา้าจริงๆผลที่สุดสิ่งที่เขาต้องการก็สําเร็จผลอย่างโลกและจันทร์เป็นโลกอยู่ทีีไกลแสงไกลนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถไปได้ คื่นวิทยุเรียกภาพโทรทัศน์ที่ส่งไปมันคิดพิจรนารณาแล้วดูว่าจะเกินมีสัยที่เราจะทำได้เขาก็ทําได้แล้วเขาไม่ใช่นั่งอ่านตาราแล้วก็มานั่งวิิมิฉัยความรู้ในระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันหลองปู่ขอยืนยันว่าเวลานี้ที่บันทึกอยู่นี่เป็นวันที่ยี่สิบสี พฤศจิกายน2521คนที่ได้ปริญญาทางโลกจากมหาวิทยาลัยต่างๆพากันฝึกความรู้ทางพระพุทธศาสนาสามารถยกจิตหรือยกกายภายในไปท่องเที่ยวในภพต่างๆได้เยอะแยะแล้ว นี่คนประเภทนี้เข้าออดีกันจริงๆเ้ารู้ทั้งทางโลกแล้วก็รู้ทั้งทางธรรมมันก็หมดความสงสัยถ้าเราจะเป็นคนดีจริงๆเขาต้องทําอย่างนี้เปลนไยนไพพยงเขาได้ยินเขาพูดว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ทําได้แล้วก็มานั่งวินิจฉัยว่าเราทํามันได้อย่างนี้มันโกหกอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนเลว คุณหาสาระไม่ได้ถ้าภาษามบราณเขาเรียกคนประเภทเียบขี้เก่ยไม่พอคือไม่เอาอะไรดีขอบรรดาลลูกหลานที่รักของ้องปู่จงอย่าเป็นคนอย่างคนประเภทนี้เป็นคนดีที่เอาจริงมีกําลังใจเข้มแข็งถ้าสามารถจะพิสูจน์กรณีต่างๆที่เราจะสงสัยได้มันไม่เคยมิสัยของคนถ้าเราเป็นคน เป็นอันว่าเมื่อท่านภูริตาะผูริทัตตะเข้าไปเฝ้าเท้าสกะเิวราชคือพระอินทร์ไดเห็นเมธยีเมทย,ยีมันเทวีมันปริสาท์นะเมธยันตบริสัทงดงามพร่างพร้อมเมยนางเทพอ,อักษรเป็นที่รื่นรมใจอย่างยิ่งก็งมีความรักใคร่ในทิวโลก เพื่อการที่จะเป็นนาคมีกบมีเขียดเป็นอาหารเช่นตัวเราขนาดนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเิ้นเลยเราจะกลับลงไปยังนาคขาวิภพแล้วตั้งใจรักษาอุมโม์สดก็จะเป็นหุนทางให้มาเกิดในเทวโลกนี้ได้ ขันกบรุมมาถึงหน้ากบิภพแล้วจึงเข้าไปทูลพระเจนกชนนีขอลาไปรักษารพระอุโบสถพระเจนกชนนีก็นนอตอบอนุญาตแต่ขออย่าไปรักษาภายนอกจปรดสายยนวิมานว่างปล่าเสียแห่งหนึ่งในหน้ากบิภพนี้ตัวหนัก ออกไปนอกวิภพแล้วมักจะมีภัยเกิดขึ้นได้มากท่านภูริทัยกุม,มารก็รับคําแล้วก็ไปรักษาโวาสดอยู่ในวิมานว่างเปล่าในพระจุติยานฝ่ายนานาขวีกาทั้งหลายก็พากันถือเครื่องดนตรีต่างๆไปห้อมล้อมขับกล่องอยู่ขับกล่มอยู่เป็นการเอาใจ ท่านผู้ริไทกุมมรคิดว่าเราต้องการรักษาอโ,โมสดในสถานที่ช่้นนี้ก็คงทำไม่ได้ดีที่สดุดเราจะรักษาโหมสดในเมืองมนุษย์คิดดังนั้นแล้วก็จึงไม่ได้ลาพระเจชทนพระชนกชนนีเรไม่ได้ลาพ่อไม่ได้ลาแม่เพราะกลัวว่าจะห้ามปราม เพียงไดเรียกชายยาเข้ามาสั่งว่าเจ้าจงไปรักษามโมสดว่าเราจะไปรักษามโมสดในมนุษย์โลกจะขดขนขนด,ดกายนอนบนจอมปลวกใกล้ต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำยุวนาเมื่อเรารักษาจตลอยขึ้นแล้วเวลาล่งขึ้นได้รุน เพเจ้าจงเป็นเวงกันนะเวนั่นสิคนไปรับเรามายญาากบิภพนี้นี่เป็นคำสั่งนี่อย่าลืมนะต้องดูท่านโพดีทัศท่านโพดีทัศได้เห็นสมบัติของพระอินทร์เดชท่้งใบอยากยากได้สมบัติอย่างนั้นบ้างท่านก็ทําอย่างพระอินทร์ตัวคนที่จะเป็นเทวดาได้สตองรักษาศีล นักคอมนดาลูกหลานทั้งหลายจงอย่าอ้างว่าสังคมไม่นิยมสิลถ้าร่าสาสินแล้วก็สังคมจะบกพร่องอย่าเป็นคนไม่กว้างขวางในสังคมอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของคนเลวไม่ว่าอะไรทั้งหมดทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมเราต้องพิสูจน์ให้พบความเป็นจริงขอลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไป เมื่อท่านภูริทัตสั่งแล้วก็ตรงไปสู่ที่หมายมวนกระหนดขดกายเข้าบนเป็นนอนอยู่เป็นจอมปลกนาทีฐานุโมสติสินล้วก็บพระเจ้าองค์สีว่าคุณใดต้องการหนังก็ดีต้องการเอ็นก็ดีต้องการการะดูกก็ดีต้องการเลื่อยก็ดี จงนำมาไปตามต้องการเถิดความจริงท่านสาวโมโสดมีองค์แปดะการแต่ถ้าว่าการอธิฐานของท่านอย่างนี้เป็นการสละชีวิตเพื่อประโยชน์กับคนอื่นโดยไม่เสียดายชีวิตนี่บางเองิญท่านปรารถนาพุทธภูมิ ท่านภูริทัตนี่ก็คือพระพุทธเจ้าที่ทรงพระน,นามว่าพระสมณะโคดมเมื่อบำเพ็ญบารมีในขั้นปรมัตถบารมีถ้ากำลังใจอย่างนี้ของทุกคนมีอยู่ถ้าเป็นสาวกราถนาเป็นสาวกทุกคนก็เป็นพระอา,หารหันต์หมดขอบรนดาล,ลูกหลานที่รักที่ปฏิบัติในสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ตรงทำกําลังใจได้อย่างนี้ทุกคนจะเข้าถึงอนาตผลในชาตินี้และทรงนิรกายให้เล็กเท่ากับงอนไถ่กองจงนมากาใหญ่มากนอนนักสาวโบสดอยู่พอรุ่งอรุณขึ้นนามน,นาครีกาทั้งหลายสิบนานงก็พากันมาปรนิบัติและพาเีญนาคบีพบ ท่านภูริทัตกุม,มาระสาวมโมสถพิธีนี้อยู่ช้านานเวลาเลืกสองนาทีสเสศษเขาว่ากวนนิดหนึ่งในครั้งนั้นยังมีพรามเนศาสตร์ผู้หนึ่งบ้านอยู่ใกล้ประตูมเมืองพา,าราณสีออกป่าไปกับลูกชายชื่อรสสมทัตเพื่อจะล่าสัตว์ จะหาเนื้อมาขายเลี้ยงชีพวันหนึ่งท่านบอกว่าพรามกบดเอกป่าไปได้แต่ว่าไปไปไม่ได้อะไรมันเลยจึงปรึกษากบ,บุตรจึงปรึกษากัลูกชายว่าโสมทัตถ้าเรากลับไปมือเปล่าแม่ของเจ้าก็จะโทษเราเราจะต้องหาสัตว์สักตัวหนึ่งติดมือไปให้ได้ ปูสายกันแล้วก็บ่ายหน้าตรงไปที่จอมปลวกที่ท่านปุริทัตนอนอยู่คบรอยเท้าเนื้อต่างๆที่ลงไปดื่มน้ำที่เป็นน้ำยุวนาท่านพรานเนาสจาจินิมบอกว่าบอกเราลูกชายว่าพบทางเนื้อแล้วเจ้าจงถอยกไปเราจะยิงเนื้อที่มาดื่มน้ำที่นี่แล้วก็บอกว่าหยิบลูกธนู ไปยืนแฝงคนไม้แอบคนไม้ยืนต้นหนึ่งคอยดยูจนถึงเวลาเย็นก็มีเนื้อตัวหนึ่งจะมาดื่มน้ำกินพระเนศาาตรได้ยินก็ถูกเนื้อตัวนั้นก็ยิงเนื้อตัวนั้นในลูกศรเป็นอันว่า ถ้าไม่เนื้อตกใจวิ่งไปแล้วล้มลงวินดาขบวดก็ไล่ตามไปทันทีจี่ไมแล่เนื้อใส่หากเดินออกจากป่าก็พอดีพระอาทิตย์ตกดินจึงเวาะากันว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ควรจะไปเราก็ควรจะพักอยู่ที่นี่ก่อนเถิดแล้วก็เนื้อวางไว้พากันขึ้นไปนอนอยู่บนคบต้นไม้บินดาโลกหลานที่รัก ก็เป็นเวลาคนดีมังดนดีโนดูดีกาหมดเวลาเสร็จแล้ววันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีที่เมตตาทุกคนและจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนบรรดาลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี